สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้จะเป็นการตะลุยเซเทฝึกฝนนะ ผมจำได้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่ง อ่าอยากให้ลองตีเซเทฝึกฝนนะว่า damage มันจะเวอร์วังขนาดไหนนะเอาจริงๆเซเทฝึกฝนเนี่ยมันอยู่ที่ buff ที่เราได้มากกว่า เพราะแต่ละรอบบางที buff มันได้มันไม่เหมือนกันนะเอาจริงๆเซเทฝึกฝนผมเคยทำ damage ได้สูงสุดก็เป็นร้อย M ก็มีนะซันซันหนุ่มอะแต่ว่านั่นแหละอันนั้นคือ buff มัน full ไงมาเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะ ว่ามันจะได้ขนาดไหนสำหรับวันนี้ เอ่อถ้าไปถึงระดับหนึ่งแล้ว ด่านชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองมันสามารถกดข้ามได้แบบของผมเนี่ยกดข้ามได้ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือก buff เลือก buff เสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถเลือกประตูสองอันนี้ได้อ่า damage ขีดอันนี้เราต้องเลือกอันที่แบบ อวยให้ซันหนุ่มอย่างเดียวนะตัวละครฝ่ายทุกครั้งที่เอาชนะฝ่ายศัตรู เอาเอาอันนี้แล้วกันนะฝั่งนี้แทน damage คีโหสังหารศัตรู เอาเอาอันนี้แล้วกันไออันที่จริงมันฝั่งขวามันก็ดีนะแต่ว่า เราจะเอา damage ให้มันเวอร์วังเข้าไว้ แล้วไม่แน่ใจในฝั่งขวามันจะมาอีกหรือเปล่าที่ตีเสร็จแล้วได้ อ่าสังหารศัตรูได้ fury เพิ่มขึ้นโอเคอันนี้เอานี้เลือดต่ำกว่าสิบห้าสังหารเลย damage คีเพิ่มขึ้น อ่าหลังแนว skill หลังโดน skill โอเคเอานี้ดีกว่าคี ก่อนออกต่อสู้อ่าอัตราฮิวแล้วกัน บอกโจมตีอันนี้ลดเกาะวิชาดาบสังหารศัตรู อ่าโอเคนี่ผมว่า damage ไม่น่าจะถึงนะเพราะว่า buff มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากที่ดูด้วยสายตานะ buff มันไม่ค่อยดี อันนี้ก็อ่าแล้วแต่เลยนะว่าใครจะซื้อใครไม่ซื้อแต่ว่าช่วงนี้เราเก็บออมอยู่โอเคแล้วก็จะมากดอันนี้ยับยับ กดให้หมดเลยก็ได้นะอันเนี้ยเอาจริงๆผมว่ามันค่อนข้างคุ้มอ่ะ อย่างน้อยได้เหรียญแล้วก็ได้เศษได้เอ่อโทเค็นได้อะไรพวกนี้นะ โอเคมีสองหน้าก็คือแต่ละชั้นมันจะมีหนึ่งหนึ่ง แต่ละชั้นจะมีหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องจะสามารถเปิดได้สิบอัน มันจะมีทั้งหมดสามชั้นก็เท่าว่าเปิดได้สามสิบอันก็เสียหยกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็คุ้มอยู่โอเคอันเนี้ยมันจะมีสองอันก็คือจะเป็น แบบฝันร้ายกับอ่านี่แบบทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่าเราไปกันระดับฝันร้าย แล้วก็อันที่ควรเลือกเลยก็คือสีม่วง ไปเลือกทางที่เป็นสีม่วงดีที่สุด เพราะสีม่วงมันได้ของเยอะกว่าโอเคทีมเราใช้เป็นทีมนี้ เอ่อหอก็ใช้เป็นสามหอนี่เลย มังกรหงเสือ หลักๆเลยก็คือให้เคมปจิ buff อ่าอัตราคิ เหตุผลที่ไม่ใช้เบียร์คุยะเพราะว่าเบียร์คุยะไอเบียร์เด็กอะเบียร์เด็กมัน buff คีอะไรได้ดีก็จริงแต่ว่ามัน fury มันได้ช้าเคมปจิเวลาศัตรูตายมันได้ fury เยอะกว่านะโอเคปาดไป อ่ะอยู่ที่สิบเก้าล้านเองก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วเราไม่มีไอเนี่ยไอที่บอกไปอะ เขาเรียกว่าอะไรนะสังหารศัตรูแล้วได้ fury เยอะขึ้นเออ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาทีหลังโอเคอันนี้เอ่อเลือกตีไว้แล้วกัน ครับ กดเลยอ่ะ ปั๊บ โอเค มา ต้องได้ damage อีกอะ ไม่มีเลยฮะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค มาเอาจริงๆถ้าใครมีหยกเหลือก็ซื้อพวกเศษแดงสำหรับเซเทฝึกฝนเนี่ยค่อนข้างดี ตั้งนานไม่เห่ามาเห่าเลยตอนคนอัดคลิปเนี่ยฮัลโหล ไอหมาเวนนี่ โอเค ปั๊บ เหมือนเดิมแล้วก็สนุมปาดเข้าไป มา นี่ ปาดเข้าไป มันเนี่ยมันไม่ค่อยมี buff ของซันหนุ่มเลยจากที่ดูเนี่ยคือแบบน้อยน้อยน้อยมากๆเลยนะ ปกติแล้วมันจะมีเยอะกว่านี้อยู่ ก็อย่างว่าเนาะอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะ อันนี้เอ่อปาดไปแล้วก็เดี๋ยวตีปกติ ป๊าบโอเค อันนี้ อืม สามตัวโอเคฟาดไปแล้วกันไม่เป็นไร ปั๊บ ปั๊บเข้าไป ปกติแล้วอ่ะ turn เดียวก็จบแล้วนะ turn เดียวจบ turn เดียวจบ แค่เคมาจิ buff แล้วก็สนุมปาด ulti ก็ตายแล้วอ่ะ แต่วันนี้ดูตึงๆนะ ตีเข้าไป มา ตีเข้าไปลิสะโดนเข้าไป โอ้เนี่ยเราเลือก buff มาเป็นทางด้านของเอ่อเวลาตายแล้วจะมีโล่ได้ อืมก็คือจะไม่ตายหนึ่ง turn นั่นแหละ อันนี้เอาเป็น เคมาจิแล้วกันนะ ปาดลงไปเลยแล้วกัน ตายสามตัวก็น่าจะได้อยู่นะฟูรี่ มา ที่มันจะถึกขนาดไหน โอเคมาเคมาจิ ปาดปาดปาดเข้าไป โอ้ทำไมนิวมันถึกอย่างวะ ปกติมันถึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค มา โอ้ โอ้โหเกือบตายเวรกรรม เอ่อ เอาซันเลยแล้วกันปาดเข้าไป อ่ะ โอเค จบ ปกติแล้วมันต้องเป็น buff ดาบอะต้องได้ buff ดาบก็คือเป็นเพิ่ม attack อะอ่าคีแถวหลัง นี่ อันนี้ก็ดี โอเค เราเลือกอันนี้มา แล้วก็เลือกตีทางนี้เหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิมนะก็ตีเหาะสีม่วงไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ damage โอ้โห ตอนแรกกะว่าจะเอาแบบ damage เวอร์ๆให้ดูนะ แต่ว่า จากที่ดูแล้วก็คงไม่ไหวเหมือนกัน พันเข้าไป โอเค แล้วก็เนียวแล้วกัน แล้วก็สนุมปาดเข้าไป น่าจะจบนะ โอ้โห จบตั้งแต่นิวแล้วเว้ย ปาดเข้าไป โอเค สนุมไม่น่าจะได้ ulti นะ รอบหน้า ความแข็งบล็อกเมื่อบล็อก เมื่อบล็อกฟื้นฟู เอช พี ทุกครั้งที่มีตัวเต่าเมื่อบล็อกฟื้นฟู เอช พี อันนี้ดีกว่า เพราะเราไม่ได้เอาตัวเต่าลงนะ โอเค มา <laughs> รอบนี้น่าจะลำบากอยู่ โอเค ปาดไป ลิสะตีไป แล้วก็ไว้จิโกะ พอมาอ่านคลิปแล้วรู้สึกมันตึงขึ้นเลยอะ ปกตินี่คือแบบชิวชิวชิวแบบชิวสุดๆเลย อันนี้ก็ตึงให้ดูให้เด็กมันดูนะ อ่า เนวแล้วกัน โอเค อ่ะ แล้วเราน่าจะปาดเป็นทางด้านของนิน ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ตีมันเข้าไป ตายไปเลยเนี่ย โอเค ตายอยู่ โอ้
今度は私があなたを守ってみせる。
อ่า รอบสองน่าจะจบแล้วแหละ ชิวๆไป ปาดเข้าไป โอ้โห โอ้โห จะแรงไปไหนเนี่ย ดีนะยังมี เอ่อ การตาย ปั๊บ ปั๊บ โอเค ถ้าไม่มีการตายนี่ก็ยับเหมือนกันอ่ะ อ่ะ ลิสะตีไปแล้วก็ซันหนุ่ม ปิดเกม อ่า ปิดได้ปะเนี่ย โอ้โห ยังปิดไม่ได้อีก ตีเข้าไป ตีมันเข้าไป ตีเข้าไป สวยงาม ไป ด่านต่อไปได้ อันนี้เหรอ เมื่อเข้าสู่สุดรับโล เอ่อ อันนี้แล้วกัน เฮ้ย บัฟวันนี้มันห่วยแตกจังเลย ปกติมันไม่เห็นจะห่วยขนาดนี้เลย อือหือ มา ฟาดกันเข้าไป ซับเข้าไป อันนี้มันเป็นแค่สีฟ้า สีฟ้าน่าจะพอง่ายอยู่ โอเค สวยงาม ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อได้ เอ่อ นี่นี่ แอคแท็กแถวหลังกับคี อันที่ดีๆก็คือ แอคแท็กแถวหลังคี แล้วก็โจมตีกับคีให้กับ เอ่อ ตัวละครสายดาบ อันนี้คือหลักๆที่ผมใช้ แต่ว่าเนี่ยแหละ มันไม่มีมาให้ มีมาน้อยมากอะ ปาดเข้าไป ตายป่ะ โอเค ห้าสิบล้าน เอ่อ ทำ damage โอเค อันนี้ ทำ damage ใส่ตัวชนะทาง แล้วก็นี้ก็มาตีกับปู่ ตีกับปู่พอชนะเสร็จปุ๊บ มันก็จะสุ่มของรางวัลให้สาม สามอันอะ ที่เป็นเหรียญอะ โอเค โดนตีก่อน อ่า เอ่อ อ่ะ ซัน ซัน ลุงซันปาดเข้าไป โอ้ เกือบตาย เนวฟาดเข้าไป น่าจะตายนะ ซันหนุ่มน่าจะตีได้อยู่ ปาด ปาดเข้าไป สวยๆ อ่า ได้เหรียญแดงพันหนึ่ง เหรียญแดงน่าจะ พี วี พี ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ด่านสุดท้าย เหมือนเดิม มา อันนี้เดี๋ยวจะ full damage ให้ดูนะว่ามันจะไหวหรือเปล่า เออแต่ว่าไม่เอานิวนะ ผมว่าถ้านิว ถ้านิวปาดไปแม่งยังไงก็ศัตรูตายแน่นอนเลย นิวปาดพูดผิดแหละต้องเป็นอ่าซันหนุ่มสิถึงจะบอกเอ้ยต้องเป็นนิวแทงเออ ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ยี่สิบหกล้าน <laughs> ลุงงี้ให้ซันให้ซันปาดตั้งแต่แรกซะก็ดี อ่า โอเคมา เปิดของรางวัลต่อ อ่า ยาวๆเอาจริงเนี่ยไม่ต้องรอดูก็ได้ เรากดกดไปเลยเนี่ย เมื่อกี้ก็ได้โทเค็นละหนึ่งอัน ได้โทเค็นหนึ่งอันในราคาห้าสิบ ก็คิดเอานะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ส่วนตัวผมว่าก็เปิดเปิดให้มันครบอะดีละ โอเค อันนี้รับของรางวัล ถ้าเสียงหมามันเข้าเยอะขออภัยด้วยนะ อยู่ดีก็มาเห่าคืออะไรกันไม่รู้ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาทำการตี พี พี แล้วก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเปิดคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง เปิดคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง อืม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 เป็นคลิปเมื่อวานเนาะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค มา ตีคนแรกเอาไปตีกับมาร์ทเลยแล้วกันนะ จัดไป มา คอมเมนต์แรก ผมควรเอามุเงสึแทนอิจิโกะฮอลโลดีไหมครับ ดีครับ มุเงสึผมว่าดีกว่าฮอลโลนะ ไอเซนพัทมาตอนไหนครับ น่าจะเดือนหน้าแหละ ประมาณต้นเดือนหน้านะ ประมาณช่วงเทศกาลประมาณนั้นแหละ อ่า ผมพิผมพิมพ์ผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟสามเก้าเก้า ผมอยู่เซิร์ฟสามสองเก้า อ่า อิโนเอะคริสต์มาสไม่ดีเหรอครับ ถึงไม่ลงทีมหลัก ไม่ดีนะ ผมว่าจริงๆมัน มัน มันไม่ค่อยดี ถ้าสำหรับสายที่แบบเป็นสายเติมอย่างของผมอะเนลคริสต์มาส แล้วก็เนมฮาโลวีนดีกว่า มันเก่งกว่า แต่ถ้าใครเป็นแบบสายฟรีก็สามารถเอา อิโนเอะได้ เพราะว่าเศษมันใช้น้อย มันใช้แค่สามสิบ ประมาณนั้น ตัวละคร ตัวไหนเรื่อง อะไรวะ ตัวละครตัวในเรื่องที่พี่อยากให้เข้ามาในเกม ผมชอบไอเซนนะ ผมชอบไอเซน อ่า เอาเป็นร่างสุดท้ายแล้วกันนะ ไอเซนภาคพันปีอ่ะ เออ พลัง สามจุดเก้า เอ็ม เบียร์ใส่โซไอเซนตรงสายไต่หอถึง ห้าสามห้า พอได้ไหม โอเคนะ ถ้าให้เบียร์ ให้เบียร์เป็นคนไต่ ไม่มีตัวอื่นไต่ดีกว่านี้หรอ พวกแบบไวจิโกะอะไรอย่างเงี้ย น่าจะทำลูปได้ดีกว่านะ ถ้า ถ้ามี เอ่อ ถ้ามีโซ ถ้ามีโซไอเซนอ่ะ เออ ทานคิมันทำให้คิที่โดนเบาลงครับ ต้านคิ ใช่ มันคือต้านคิ
私があなたを守ってみせる。
ใช่ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ ถ้ามันเขียนว่าต้านคีอ่ะ ทำให้คีเบาลงนะ แต่ว่าไอ้ที่โซเมื่อวานอ่ะ มัน เอ่อ มันลด ลดอัตราโดนคีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ แนะนำ ยู อาร์ ที่ใช้ได้ยาวๆหน่อยครับ เนลครับ เนล ยู อาร์ ใช้ได้ยาวมากๆนะ ถ้าเอาแบบเฉพาะตัวที่เข้ามาตอนเซิร์ฟเราหน้าปัจจุบันนะ เนล ยู อาร์ อุน ยู อาร์ เนลคริสต์มาส แล้วก็เนมฮาโลวีน ประมาณนี้ที่สามารถใช้ได้ค่อนข้างยาวๆ แล้วก็มัตสึโมโตะ เอาแค่สองดาวปลุกตื่นก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกัน อิโนเอะคริสต์มาสโซแมวหรือโซฮิลดีกว่ากันครับโซโซแมวดีกว่านะเอาจริงๆพวกตัวแท้งอะโซแมวยังไงก็ดีกว่า ถ้าใส่โซฮิลแล้วยืนไม่ถึกก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่โบ๊ทครับคือเทนสะผมพลังหนึ่งแสนกว่าๆกรอบแดงบวก อ่าบวกห้าอุปกรณ์ยังไม่ตันคิดว่าเยอะไหมครับ บวกห้าอุปกรณ์ กรอบแดงบวกห้าอุปกรณ์ หมายถึงดาวห้าเหรอ เออใช่ ถ้าประมาณสี่ดาวอ่ะผมว่าก็ถือว่าโอเคนะพลังแสนหนึ่งถ้าห้าดาวจะดีกว่านี้เลย เนลคริสต์มาสสี่ดาวไม่ปลุกเล่นได้ไหมครับ พอเล่นได้นะถูๆไถๆได้แต่ว่าแนะนำให้ปลุกดีกว่านะปลุกเก่งกว่าเยอะเลย พี่ครับเซิร์ฟผมอุน วี สอง เพิ่งเข้าผมจะ อ่าผมจะเข้าบารากันสักเจ็ดดาวต้องใช้ เดี๋ยวนะเซสชอบบารากันส่วนตัวว่าต้องใช้โซอะไรดีครับแนะนำ ใช่ครับแล้วเอ่ออิจิโกะไว้เล่นกับบารากันได้ไหมครับอิจิโกะไว้เล่นกับบารากันได้ไหมผมว่ามันคนละสายกันนะมันเล่นด้วยกันไม่น่าจะได้นะแต่ว่า ถ้าถามว่าต้องใช้เศษแดงเท่าไหร่ถ้าตั้งแต่สองดาวไปถึงเจ็ดดาวมันใช้ประมาณเก้าร้อยกว่าเศษ มันเยอะมากนะถ้าจะเอาไปเสียกับตัวละครอย่างบารากันผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่าโซจดหมายรักน่าจะเหมาะกับพวกเนลหรือตัวละครสายทักษะมากกว่านะครับ มันเอาจริงก็ผมรีได้สายโจมตีก็เลย ก็เลยเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้นะจริงๆไอเซนเก่ง late game ยิ่งนานยิ่งแรงเอ่อเก็บ stack ผีเสื้อเล่นกับทีมถึกส่วนมุเงสึเน้นเปิด turn แรกเหมาะกับทีม speed ใช่จะเป็นประมาณนั้นมุเงสึมันมาถึงปุ๊บถ้าศัตรูติด debuff เยอะๆมันก็จะเอ่อมันก็จะเก่งขึ้นส่วนไอเซนผีเสื้อมันต้องเก็บ stack มันต้องใช้ ulti ตั้งแต่ครั้งที่สองขึ้นไปมันถึงจะแรง ulti ครั้งแรก ถ้าเราสี่ดาวได้นะถ้าเราสี่ดาวได้เปิดเกมมาปุ๊บเราจะได้ stack ผีเสื้อสองอันเลยแล้วก็ถ้าเราใช้ ulti มันจะได้ stack ผีเสื้ออีกสองอันเพราะฉะนั้นแล้วใช้ ulti ครั้งที่สองอ่ะจะแรงมากๆพี่ครับผมอยากให้พี่เอ่อเพิ่มอัตราคีต้องทำไงบ้างครับช่วยแนะนำหน่อยครับโอเคเดี๋ยวตีอันนี้เสร็จเดี๋ยวออกไปให้ดูแล้วกันนะเอ่อ ถ้าคิดจะเอาเสือขาวสักตัวที่ไม่ใช่ไว้ระหว่างไอเซนผีเสื้อกับ ผัด ผัดอะไรวะ ผัดผมควรเลือกอะไรแล้วคือผัดมันคืออะไรวะผัด ผัด ไม่ไม่เข้าใจคำว่าผัดนะผัด กับผัดผมควรเลือกอะไรเอาเป็นไอเซนผีเสื้อแล้วกันนะเพราะไม่รู้จักคำว่าผัด <laughs> ไม่มีอุนลงหอคอยโคตรยากผมค้างอยู่สามเจ็ดศูนย์ ต้องมีนะผมว่าอุนอ่ะมันควรจะมีแต่ว่าส่วนตัวหอณปัจจุบันผมใช้เป็นทางด้านของหอหงนะของเนลซะมากกว่า โอเคต่อไปพี่ครับผมควรเอาอิจิโกะไว้หรือปู่ดีครับจะเอามาลงทีมหลักปรับให้สนุก อืมเอาไว้ดีกว่านะไว้อิจิโกะดีกว่า ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับอยากให้ช่วยรีวิวหินรูนปลุกตื่นตัวละครห้าดาวขึ้นไปหน่อยครับ สายงบ ฟรีจะได้รู้ว่าควรใช้หินกับตัวอะไรแล้วจะดี ต้องทักมาส่วนตัวแล้วกันนะอันนี้ทักมาส่วนตัวแล้วกันเดี๋ยวผมตอบให้แล้วกันนะ มุงเงสึรออีกกี่เดือนครับ เขาบอกประมาณสองเดือนนะ มุงเงสึ คนที่เรียนแล้วปิดเทอมส่วนใหญ่เขาตื่นเช้าเหรอ ผมเรียนจบแล้วตื่นบ่าย ไอ้จริงผมก็เรียนจบแล้ว ไอ้ผมเรียนจบแค่ป เอ่อ มหก ผมไปเรียนมหาลัยได้แค่ประมาณสองปีมั้ง แล้วผมก็ออก ผมไม่ได้ขี้เกียจเรียนต่อ ก็เลยออกมาอยู่บ้าน ตอนนี้ผมก็ตื่นเช้าอยู่ปกติ ตื่นหกโมงอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียว ซันหนุ่มกับอิจิโกะขาวตัวไหนดีกว่ากันครับ ซันหนุ่มครับ ซันหนุ่มดีกว่านะ อิจิโกะขาวก็มาเล่นคู่กับซันหนุ่มได้ เอาอิจิโกะเป็นคนเปิดก่อนแล้วซันหนุ่มเป็นคนปิด ผมใส่โซมองกระจ่างดีไหมครับ โซมองกระจ่างเหรอ ซันหนุ่มผมแนะนำเป็นโซคีดีกว่านะ พวกคีดีกว่า เพราะว่าตัวละครมันคีแรงอยู่แล้วนะ ประมาณนั้น แล้วก็เกมอย่าง Grounded ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเราทำไป สองถึงสาม อี พี แล้ว ก็นั่นแหละฝากติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะ วันนี้ก็ หมดแล้วสำหรับคอมเมนต์ พี พี ก็เดี๋ยวผมค่อยมาตีย้อนหลัง โอเค อันที่เราจะให้ดูเมื่อกี้ก็คือ เอ่อ อะไรนะ คีใช่ไหม คีถ้าเอาแบบ หาง่ายๆนะ ก็เนี่ยเรามากดตรงพรสวรรค์ตัวละครของเราเนี่ย กดตรงพรสวรรค์ แล้วเราก็เลื่อนหาดูอันไหนที่มันเพิ่มคีให้กับตัวละครของเรา เอ่อ มันจะมีพรสวรรค์อันนี้ด้วย แล้วก็จะมีทางด้านของโซนี้ด้วยเนี่ย โซน เอ่อ โซสีทอง แล้วก็มาเลื่อนดูว่าอันไหนมันเพิ่มคีให้กับตัวละครของเราได้ทั้งหมด เดี๋ยวนะ นี่นี่ ตัวละครทั้งหมดคีบวก สามเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้คือหนึ่งวิธี ก็เราก็มาไล่ดูกัน ผมจำไม่ได้ว่ามีตัวไหนบ้างนะ ก็เนี่ยแหละ มาไล่ดูแล้วกันว่าอันไหนมันบวกบ้าง แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นโซ อ่า โซตอนฮาโลวีนอันนั้นมันผ่านไปแล้วก็ค่อนข้างหายากเหมือนกัน ซึ่งตัวผมก็ไม่มีเหมือนกันตอนนั้น อ่า <laughs> ตอนนั้นไปเที่ยวเออ ก็เลยไม่มีเงิน เอาเงินไปเที่ยวหมดแล้วก็ไม่มีเงินเติมนะเออ แล้วก็ เอ่อ ทางด้านของนี่อาวุธวิญญาณนี่ เราก็มาดูเอาว่าอันไหนมันบวกคี ถ้าสมมุติเราเล่นเป็นสาย สายโจมตี ส่วนมากแล้วมันจะมีเนี่ย สายโจมตีอัตราคีบวก ถ้าเป็นสายทักษะมันจะมีคู่สองอัน ก็คือจะเป็นคีกับเป็นบล็อกอะไรเงี้ย เราก็มาดูเอาตรงอาวุธวิญญาณ ว่าไหนควรอัพหน้านี้มาดูเอาอีกทีนึงนะ เพราะว่าอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละ โอเค วันนี้มันกี่นาทีแล้ว เอ่อ สิบเจ็ดนาที โอเค เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้ไม่ขอพูดเยอะแล้ว เพราะว่าเจ็บคอ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม